อันนี้เงินไลฟ์สดนะคะทุกคน
600 แต่พี่จินมีเงินสดสี่ นำฉัน 100 เป็นห้า พี่บีหนึ่ง หก ก็ว่า มอบมา มอบมา ฉันมอบมา เออ มอบมา ปึ๊บ มาเนี่ย ฉันเลย ฉันมอบ 600 ได้ แต่ว่ามันอยู่ฉัน 100 กับ 100
เออ
เคลียร์กับบ่ลงตัวอยู่
เอาไปก่อน เอามอบไปก่อน แต่ว่าเจ้าติดหนี้ฉันว่า
เออ
ว่าแม่จะติดหนี้ฉัน 600
เออ
600
บ่ต้องโอน
บ่ต้องโอน ใช้หนี้มา เอาเด้อ 600 ได้ ใช้หนี้มา อันนี้ฉันให้วันเกิดเจ้าเนี่ย โอเค เข้าใจว่า แต่ว่าบ่ต้องเอานำฉัน 100 บ่ต้องเอาเลย แต่ว่าเอาแต่นำพี่บีผู้เดียว
โอเค
เออ แต่ว่าให้ 600 บ่ต้องโอนแล้ว
เออ แต่ว่าเจ้ากันไปแล้ว
ให้กัน โอเค เข้าใจไป
เข้าใจแล้ว
โอเค
ลงตัวแล้ว
เออ เออ ลงตัวแล้วเนาะ
ลงตัวแล้ว มอบให้แล้วเด้อ
เออ
มาเนี่ย มานี่เคลียร์แล้วเลยเด้
แต่ว่าไปโอนนั่น อีน้ำอ้อยอ้วน อีหยังคงอ้วน ยังโอนผิด ไปโอน ไปขอคืนมาว่าโอนผิด แต่ว่าบ่ต้องมาเกี่ยวฉันแล้วว่า อันนี้ก็บ่เป็นเงินของมันเพิ่นให้ ให้ตั้ง ให้มอบไปแล้ว แต่อันนี้ให้ส่วนตัว
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เออ
เออ ไปหน้า
ซื้อน้ำยา 100
อันนี้ของฉันนะ
เออ โอ้
ของฉันให้เจ้าแม่
เออ นั่นแหละ ให้มาแล้ว
เออ ให้
มีให้กัน
จบ ให้กันแล้ว
ให้กัน แล้วนี่มี
เอาไปซื้อน้ำปานะอีกนะ
ซื้ออีกเด้อ
เออ
จบ
จบบ่บาด
จบโอเค
จบ
เออ โอเค
โอเคแล้วนะทุกคน พยานเยอะอยู่
พยานคือหลายแท้
งงงง
พยานหลายคัก
โอ้ ได้ยินแล้วก็เด่น